ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง <coughs> วันนี้แม่ครัวบ้านนอกสิเฮ็ด ปีกไก่ ทอดน้ำปลาเนาะค่ะเนี่ยปีกไก่ปีกกลางมันเนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็จะเอาน้ำปลาบ่มีหยังหลายเลยค่ะ แม่ครัวบ้านนอกก็จะเอาน้ำปลาใส่เนาะค่ะน้ำปลา ใส่ลงไปจัก หน่อยนะคะบ่ต้องใส่หลายปานใดดอกค่ะ เค็มพอประมาณนะคะ แม่ครัวบ้านนอกก็สิเอาอันนี้ เอาผงกะหรี่นะคะใส่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะพี่น้องให้มันเหลืองนะคะ เดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกหา ช้อนค่ะ หาช้อนนิดหน่อยนะ เอาหางช้อนนี่แหละค่ะเนาะ หาบ่ได้เนี่ยค่ะเอาผงกะหรี่ใส่ลงไปเนาะค่ะหางช้อน ใส่ลงไป ยามทอดมันจะเหลืองงามนะคะพี่น้อง ใส่ลงไป จักหน่อยเนาะค่ะโอ้ย ใส่ลงไป ครัวบ้านนอกสิขยำเนาะค่ะ นี่ค่ะนวดมัน ขยำมันนะคะพี่น้อง ขยำ ยำ นี่ค่ะขยำแค่นี้แหละค่ะพี่น้องไม่มีอย่างไร นะคะ ถ้าพี่น้องอยากให้มัน นัวเลิกๆกันนะคะนัวแบบนัวนัวบ่แม่นนัวเข้มเด้อค่ะนัวนัวนัวล่ะ ขยำเกลือไว้ค้างคืนไว้เนาะกะเอาค่ะว่า สิให้มันนัวจั่งใดเนาะค่ะเนาะ แม่ครัวบ้านนอกก็บอกบ่ถูกคือกันว่าสิให้ใส่เท่าใดเนาะค่ะเพราะว่าบ่ฮู้ว่าการเฮ็ดของคน บ่ฮู้ว่าไก่น้อยไก่หลายเนาะค่ะเนาะเนี่ยครัวบ้านนอกก็สิประมาณโลนึงค่ะเนี่ยแม่ครัวบ้านนอกขยำเกลือไว้เมื่อคืนนี้แล้วเนาะค่ะเนาะมาใส่น้ำปลาอีกนิดนึงเนาะค่ะแล้วก็มาใส่ไอ้นี่เนาะแม่ครัวขยำมาแล้ว เห็นไหม เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวแม่ครัวบ้านนอกก็จะ ทอด ค่ะแม่ครัวบ้านนอกก็ตั้งกระทะไว้แล้วเนาะค่ะใส่น้ำมันลงไปแล้ว อ่อนแล้วนะคะพี่น้องแม่ครัวบ้านนอกก็จะ เอาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดไปนะคะพี่น้อง ทอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็มันออกแกงส้มนะคะ แกงแล้วค่ะเรียบร้อยแกงส้มดอกแคค่ะ เป็นกุ้งนะคะ กินกับทอดไก่นะคะแรง ทอดไปเรื่อยๆนะคะพี่น้อง ค่ะใกล้สิได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง เหลืองงามบ่ค่ะ ค่ะ เหลืองงามนะคะเนาะใกล้สิได้แล้ว เราก็จะปิดไฟนะคะ ได้แล้วเด้อค่ะพี่น้อง ไฟนะคะได้แล้วค่ะ ครบแล้วก็สิตักขึ้นแล้วค่ะ ตักใส่จานค่ะ กินกับแกงส้มนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ปีกไก่ทอดน้ำปลาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แม่ครัวบ้านนอกนำเด้อค่ะ สุขภาพแข็งแรงกันสุผู้สุคนนะคะเนาะมีเงินมีทองใส่ร่ำๆรวยๆค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ